รับเข้าสู่โลกของผมนะครับ เมื่อกี้ได้เจอกับโฟร์ทไปแล้วใช่ไหมครับ โชว์เดี่ยวของโฟร์ทนี่อื้อหือถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น ถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น ถอดจังเลยดีไม่ถอดกางเกง แต่ก่อนหน้านี้โอ้โหโชว์โฟร์ทดีมากสนุกกับโชว์ของโฟร์ทแล้วตอนนี้ก็มาเที่ยวโลกของผมบ้างดีกว่า โลกของผมเนี่ยบอกเลยว่ามีหลาย ๆ มุมครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยเป็นเพลง Diamond ครับ เพลง Diamond Diamond เนี่ยเป็นเพลงที่ผมไม่เคยร้องที่ไหนเลย แล้วก็คือไม่เคยคิดจะร้องด้วย เพราะว่าโหร้องยากมากแล้วฝึกนานมากครับ แล้วก็ที่เลือกเพลงนี้มาเนี่ยเพราะว่า Diamond เนี่ยมันติด glam ดีครับ ไม่ผมไม่ติด glam ดีกว่า glam ต้องติดผม ดูจากชุดนี่โอ้โห bling bling กัน อ่ะเหตุผลจริงๆดีกว่า Diamond เนี่ยมันลิงก์กับผมตรงที่ Diamond เนี่ยมันเป็น gem ใช่ไหมครับ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียกผมว่าเจม แล้ว gem เนี่ยมันก็คือ diamond แล้ว diamond มันก็คือ gem แล้วก็ gem ก็คือ diamond เชื่อมปะ <laughs> ถือว่าแกะเชื่อมโยงได้อยู่อ่ะอืมคอแห้งเลย แต่ที่จริงเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำตัวติดแกรมไปวันๆที่จริงเนี่ยผมเลือกเพลงเนี้ยเพราะว่าเนื้อหาของเพลงด้วยแหละ แล้วก็อยากทำ production ให้มันใหญ่ๆครับ แล้วก็เป็นคน request orchestra เองรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ดี แล้วก็เสริมกับตัวเพลงนี้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่นี้เองแน่นอน โลกผมเนี่ยมีหลายมุม ซึ่งมีทั้งเมื่อกี้เป็นโลกที่ติดแกรมไปแล้ว เราไปโลกที่สนุกบ้าง โลกที่เศร้าบ้าง ซึ่งมีหลายแนวให้ทุกคนมาดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ผมขอขาไมค์แล้วขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยได้ไหมครับ ว้าว bling bling อีกแล้ว โอเค คือเพลงต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่น่าจะได้เห็นผมร้องแนวนี้มาก่อน เพราะว่ามันจะเป็นแนว feel ไทยๆหน่อย feel เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ <laughs> เป็น feel แบบติดไทยๆหน่อย มีแรปโยด้วย Yeah, yeah, yeah. What's up, man? It's one gemini right here. Yeah.
<laughs> แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ หวังว่าจะชอบกันแล้วกันครับ